สวัสดีครับยิบ Mi Sukh Dang Ci ครับ กลับมาแล้ว <laughs> ก็เพื่อนๆวันนี้เราอยู่กันที่ลาดกระบังนะเพื่อนๆนี่ ลาดกระบังนะรถตอนนี้เขาก็ทำถนนอยู่อะแล้วก็ทำสะพานโคตรติดเลยเพื่อนๆนี่ เราอยู่กันที่ลาดกระบังซอยห้าสิบสองนะเพื่อนๆก็วันนี้ผมก็แว้นมอเตอร์ไซค์มาเพื่อนนะ ก็มาวันนี้ก็ ที่บอกว่าวันนี้มาก็จะมากินร้านข้าวมันไก่นะก็คือผมดูเขาอะด้านหลังไม่ก็มีรถนะ <laughs> หัวรถชนก็จะบอกว่าผมอะอันเนี้ยเขาเรียกว่าซอยลาดกระบังห้าสิบสอง แต่มันก็จะมีเขาเรียกว่ามันจะมีตลาดอยู่ข้างในอะเขาเรียกว่าตลาดจินดาหรือเปล่านะผมไม่ทราบ เขาบอกว่ามีร้านข้าวมันไก่เนี่ยเขาชื่อว่าร้านโกเฉามั้งโกเฉาโกเฉาอะเนี่ยก็คืออยู่ในตลาดอะแต่อยู่ในเพจเขาอะนะ ผมว่าจะรอไปกินดูหน่อยนะเพื่อนๆไปตามไปกินด้วยกัน เพื่อนๆก็เนี่ย เข้าไปในซอยเพื่อนๆ ผมก็ขับไปด้วย ถือกล้องไปด้วยเพื่อน นี่เพื่อน นี่นะนี่ อยู่ตลาดนี่เพื่อนๆก็เดี๋ยว หาที่จอดรถกันเพื่อน เออหาเรียบจอดก่อน ไปถึงแล้ว นี่ เขาเรียกว่าตลาดอะไรเพื่อนๆถ้าเกิดอยู่แถวลาดกระบังบอกผมหน่อยนะแต่เขาบอกว่าเรียกแค่ว่าตลาดจินดาเปล่าก็ไม่รู้ไป อยู่ข้างในเนี่ยนะเพื่อนเดี๋ยวตามกันเข้าไปกินกัน ไปเพื่อนๆถึงแล้วก็นี่ ตลาดเขาเรียก อยู่ในตลาดเหรอเพื่อนๆนี่มีขนมครกขายด้วย ร้านอยู่ไหนเนาะโอ้โดน ข้าวมันไก่ คนกินเยอะเลยเพื่อนๆ ไป ผมว่าน่าจะอยู่ตรงนี้นะ นี่ง่าย ข้าวมันไก่ โกเฉาโกเฉา นะเพื่อนๆ คนรอเยอะเลยเพื่อนนี่ ข้าวมันไก่โกเฉา เจ้าเก่าหัวตะเข้อร่อยมาตั้งแต่ สองห้าหนึ่งแปดเพื่อนๆนี่ ดูดิมันมีราคาบอกกันนะ มีเขาเรียกอะไร ชุดเน้นไก่ พร้อมข้าวเขาคงจะเป็นข้าวแล้วก็ไก่แยกมานะเพื่อนๆ แล้วก็ชุดไก่สับ ไก่เน้นข้าวทานหนึ่งท่านแปดสิบบาท แล้วก็ชุดไก่สับไม่มีข้าว เล็กร้อยยี่สิบ แล้วก็ ใหญ่ สองร้อยเพื่อนๆแล้วก็ ข้าวถ้วยละสิบห้าบาทเพื่อน น้ำจิ้มถุงละห้าบาทเพื่อนๆแต่ผมว่า เดี๋ยวผมจะลองกิน ธรรมดาดูก่อน เนาะ อ่ะ ไก่น่ากินปะ พี่ครับเดี๋ยว เอาข้าวมันไก่จานหนึ่งเอาเนื้อน่องอะพี่ นะฮะ
รอพักหนึ่งนะพี่นะ
ครับรอนานหน่อยเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายหน่อยได้ไหม
ได้ครับพี่น่องหนึ่งจานนะ
โอเคครับ น่องหนึ่งจานครับแล้วก็ขอ มีตับปะ
อ่า เอ่อน่าจะพอได้จานหนึ่ง
ครับขอตับนะฮะนะครับ
ได้
โอเคไปเพื่อนๆเราก็ไปนั่งรอกัน นะ โอ้ นี่ก็มีข้าวเหมือนกัน อันนี้แต่ว่าเป็นข้าว ข้าวมันไก่เหมือนกันนะ ข้าวหมกไก่ข้าวมันไก่มุสลิมอันนี้ของมุสลิมนะ มุสลิมโภชนาเพื่อนๆนี่ครับเดี๋ยวเรา ลองกินนี่ก่อนเพื่อนๆเนาะ ที่บอกก็คือข้าวมันไก่โกเฉาโกเฉา นะฮะ นี่เพื่อนก็ ดูคือตรงเนี้ย มันเป็นตลาดนะแหละแต่ว่าก็คือบอกว่า ของกินเยอะมากเลยเพื่อน ใครอยู่ลาดกระบังก็บอกผมหน่อยนะผมไม่รู้ว่าผมก็อยู่ลาดกระบังกันแหละแต่ว่าผมไม่มั่นใจว่าเขาเรียกตลาดอะไรแต่ว่าเขาเรียกว่าตลาด ที่ถามมานะ เรียกว่าตลาดจินดามั้งเพื่อน เนี่ยมีของกินเยอะแยะหมดเลยเพื่อน เดี๋ยวเราก็ รอนะเพราะว่า คน ค่อนข้างที่จะเยอะเพื่อนๆเนาะ ผมไม่มั่นใจว่าสั่งที่เป็นจานอะราคาเท่าไหร่เพื่อนเดี๋ยวรอแป๊บนึงเพื่อนเดี๋ยวมากินกัน เพื่อนๆตลาดนี้นะ มีของกินเยอะแยะมากเลยเพื่อนๆแล้วก็ข้อดีเราผมชอบก็คือนี่ดูไปด้วยดูทีวีไปด้วย <laughs> มีทีวีด้วย ผมว่ามาที่นี่นะก็คือจบเลยเพื่อนๆ ก๋วยเตี๋ยวก็มีอาหารตามสั่งก็มีเพื่อนๆนี่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยใครอยู่แถวนี้บอกผมหน่อยนะว่า ร้านไหนอร่อยเพื่อนๆผมก็อยู่คนลาดกระบังเหมือนกันนะแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้มานะเพื่อนๆนี่ นี่ก็มีกับข้าวตามสั่งแป๊ะแอ๋ว เนี่ยเขามีข้าวกับข้าวตามสั่งติดกันเลยเพื่อนๆแล้วก็นู่นก็มีร้านข้าวแกงใต้นะ ข้าวเมืองเพชรเมืองเพชรไม่รู้ว่าใต้เปล่าเพื่อนๆแล้วก็ครับมีกาแฟสดก๋วยจั๊บก็มีแต่ว่าปิด นี่ตามสั่งเยอะๆหน่อยก็มี ร้านขนมจีนก็มีเพื่อนๆร้านน้ำก็มี กาแฟก็มีเพื่อนๆแถมมี ทีวีให้ดูด้วยเพื่อนๆ <laughs> นี่ ก็ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะ คือผมอะ พอดีก็มีธุระนะเพื่อนๆแล้วก็วุ่นๆหน่อยแล้วก็ ไม่ได้ลงคลิปมา เจ็ดเดือนได้แล้วมั้งเพื่อนๆแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆนะที่ว่ายังคิดถึงกันอยู่ว่ามีเพื่อนๆอ่ะก็คือ เอฟ ซี อ่ะมาคอมเมนต์ว่าไม่ได้ทำคลิปแล้วเหรออะไรเงี้ยหายไปแล้วเหรอ <laughs> ผมยังทำอยู่นะครับแต่ว่าก็คือไม่ได้ทำนานเลยเพื่อนวุ่น แต่ตอนนี้เดี๋ยวกลับมาทำอีกรอบเพื่อนๆก็ฝากติดตามกันนะอาทิตย์หนึ่งอ่ะผมว่าผมจะลงให้ได้หนึ่งคลิปเพื่อนๆไม่ได้ออกหวานนะ ออกแบบ ไม่ได้หวานมากอ่ะอาจจะมี รสชาติของ ขิงกับพริกนี่ถือว่าเผ็ดเลยเพื่อน รสชาติกลางๆเพื่อนๆโอเค นี่ ผมขออนุญาต ชิมไก่ เพื่อนๆ ให้เพื่อนดูก่อน อืม นี่ ไก่นี่อืม แล้วก็ผม ตักน้ำจิ้มนะ แล้วก็นี่ใส่ จิ้มไก่ก่อนนะ อืม อืม ไก่อ่ะ เหมือนไก่มันชุ่มๆอ่ะเพื่อนๆชุ่มๆอ่ะ เนื้อแม่งอย่างเด้งๆอ่ะเด้งๆอ่ะเพื่อนๆหนังไก่กับไก่อ่ะมันไม่ได้สุกจนเกินไปเพื่อนมันเด้งๆอ่ะเพื่อนๆโอเคเลยเพื่อนเนี่ย กินข้าว ข้าว ข้าวเป็นไงบ้าง อืม อืม ข้าวเขานะมันออกแบบ ร่วนๆแล้วก็หอมมันไก่เพื่อนๆอืม โอเคโอเค นี่ เนี่ยเดี๋ยวเพื่อนเนี่ยดูไก่เขาเดี๋ยว เนี่ยมันจะฉ่ำๆเด้งๆเพื่อนๆนี่ นี่แล้วให้เพื่อนดูเนื้อไก่เนี่ยเห็นปะ มีคอลลาเจนเหมือนกันเด้งๆเด้งๆเพื่อนๆคือไก่เนี่ยเขาต้มสุกกำลังพอดีเพื่อนๆนะเผื่อใครชอบ นะแต่ผม แบบผมตัวผมเองอะผมพูดกันนะตัวตัวเองผมชอบกินไก่ที่ที่ต้มสุกกว่านี้หน่อยนึงมันก็สุกกันไหนเพื่อนๆแต่ว่าการกินของผมอะก็คือถ้ามันแบบ อันนี้ก็ไก่มันก็อร่อยอย่างนะแล้วแต่ใครชอบนะแต่สไตล์ผมก็คือผมชอบไก่ที่มันต้มสุกๆมันก็สุกกันไหนเพื่อนๆอย่าดราม่ากันนะ แต่เนี้ยมันก็คือแบบออกเด้งๆนิดนึงแต่ไก่มันก็สุกกันแหละ เพื่อนๆ แต่ดูดิไก่มันเด้งๆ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 เลยเพื่อน ใส่ปาก อืม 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 ตับ อืม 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 ใส่ปาก อืม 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 เพื่อนๆ ตับเขาต้มได้นุ่มมากเลยเพื่อน อร่อยอร่อย ผมชอบ และข้าวเขารวดเด็ดเพื่อนๆไม่นิ่มจนไปแล้วก็ไม่ได้แข็งเกินไปอ่ะอร่อย ไป จัดการ อืม อืม เลือดเลือด ดังนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตกินก่อนนะเพื่อนนะ อืม ไปเพื่อน กินหมดแล้วเพื่อนๆไป จะจ่ายตังค์กันเพื่อนๆคนไหนคนที่จะเอาผมเอามอเตอร์ไซค์มานะถ้าเกิด เอารถยนต์มานะเพื่อนๆก็เนี่ยเพื่อนๆ เข้ามามันจะมีซอยมั้ยมีซอยนะเพื่อนแล้วก็นี่ มาจอดรถด้านหลังก็มีรู้สึกว่าจะเก็บตังค่าจอดรถเท่าไหร่นะ ผมไม่มั่นใจเพื่อนๆลองมาดูเพื่อนๆไป ราคาเท่าไหร่ เท่าไหร่ครับพี่
ห้าสิบห้าบาทครับ
ห้าสิบห้าบาทร้านเปิดวันไหนบ้างพี่
พอทานได้อยู่ไหม เปิดวัน พุธถึงจันทร์หยุดวันอังคารแค่วันเดียว
โอเค
ครับพอทานได้อยู่ไหม
ก็อร่อยนะ
ก็ ก็อร่อย
<laughs> แล้ว เราขออนุญาตเราไปลงหน่อยนะครับก็ช่องผมเข้าไปดูก็ได้ใน
ได้
YouTube อะพี่ก็มีสุขดังใจพี่
อ๋อมีสุข
มีสุขแล้วก็เสียงดังอะพี่มีสุขดังใจอะพี่อะไรเงี้ยลองเข้าไปดูดูโอเคขอบคุณครับครับ
มากครับ
ไปเพื่อน นี่ ผมก็ไม่ได้กินไก่ทอดเขานะ นี่ ไก่เนื้อเด้งๆเพื่อนน่ากินมากเลย เพื่อนๆก็ใครอยู่แถวลาดกระบังก็ แวะมากินกันนะเพื่อนๆ <laughs> ก็ไม่เป็นไรเพื่อนๆก็อย่างที่บอกก็คือว่า ฝากติดตามหน่อยเพื่อนๆนะ ผมหายไปเจ็ดเดือน <laughs> เพิ่งกลับมาทำตามคำเรียกร้องของเพื่อนๆอีกอีกรอบนึงนะเพื่อนยังไงก็วันนี้เดี๋ยวขออนุญาตไปก่อนแล้วเพื่อนๆ บ๊ายบายติดตามกันนะ ที่บอกอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวจะลงคลิปแค่ คลิปหนึ่งนะ ให้หายคิดถึงกันบ๊ายบายละไปละไปละ